สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้ากันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่เนี่ยเป็นไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพื้นดวงชะตาให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นพลังงานของไพ่ใบแรก มีพลังงานของการอธิษฐานขอพรในความรู้สึกของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ย คุณอาจที่จะกลับเข้ามาเอาใจใส่ตัวเองดูแลในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ The Star เนี่ย เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง เป็นแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่แห่งความอึดอัดความกดดัน หรือยังเอามีมีไพ่แห่งการที่ยังแก้ไขปัญหาในตัวของคุณไม่ได้ก็ได้ มันเหมือนความรู้สึกที่ยังผูกมัด ความรู้สึกที่ยังผูกพันที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของสี่ไม้เท้า การลงหลักปักฐานหรือการสร้างอนาคตให้กับตัวของคุณเองนะ เป็นไพ่ของการสร้างรากฐานด้วยตัวของคุณนะครับ มีไพ่ของการที่มีปัญหาความขัดแย้งบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องญาติเอาปัญหาเข้ามานะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีแห่งสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ถ้ามีไพ่ของอุปสรรคที่ผ่านมา คุณอาจจะเหนื่อยและกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา ทุ่มเทให้เขาเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่รู้เห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขาก็ได้นะ คุณอาจมีไพ่ของความเข้มแข็งและความเป็นผู้นำในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญ โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ เป็นไพ่แห่งการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองนะ เป็นไพ่ของคนที่เป็นคนที่เด่นในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านในตัวของคุณเองก็ได้ ความเป็นอิสระ การโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่า ความสุขที่ได้อยู่กับตัวของคุณเองที่เห็นในตัวตนที่แท้จริงของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการถือความรู้สึก ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกนะ ในตอนเนี้ยเหมือนการกลับมาถือความรู้สึกต่างๆในตัวของคุณไว้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนเป็นไพ่ของการดูแล คุณเป็นคนที่ดูแลใครเอาใจใส่ใครแล้ว คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาคอยเกื้อกูลเขาคอยเกื้อหนุนเขานะครับ เป็นไพ่ของ King of Wands ราชาถือไม้เท้า ราชาแห่งไฟเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีความมุมานะ ความขยัน ความตั้งใจ ความ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกของคุณที่ทุ่มเทให้กับใครอ่ะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องและพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นไพ่ของ Eight of Wands นะ ความคิดใหม่ๆ การเริ่มต้นในความคิดของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับมาคิดทบทวนกับสิ่งที่คุณทุ่มเท กับสิ่งที่คุณดูแล กับสิ่งที่คุณ ทำเพื่อคนคนหนึ่งทุกๆอย่างก็ได้นะ มีไพ่ของความตั้งใจ ความพยายามที่ประคับประคองในความรัก ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันคงอาจจะเป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้ตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของ The Temperance การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณด้วยก็ได้ ความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกไม่ได้ ทำไมยังถึงจะตัดใจออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณพร้อมที่จะดูแลเขา พร้อมที่จะเอาใจใส่เขา พร้อมที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อเขา แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณดูแลเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของความสงบนิ่งในตัวของคุณเอง ความนิ่ง การกลับมาดูแลในตัวของคุณ การกลับมารักตัวเองมากขึ้น การเห็นถึงความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่การหวนกลับ การหวนคืน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกับการกระทำของใครสักคนหนึ่งอ่ะ ถ้าวันหนึ่งถ้าเขากลับมาคุณจะดูถึงการที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวของเขาเองว่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทหรือเขาอาจที่เป็นฝ่ายที่จะกลับมาทุ่มเท พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะเคลียร์ใจทุกๆอย่างเพื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของไอซ์เนี่ยเป็นพลังงานของความนิ่งนะ เป็นไพ่ของน้ำแข็งนะครับ เป็นไพ่ของความยุ่งยาก คับข้องใจกำลังที่จะผ่านพ้นไป การค้นหาและความชัดเจนในตัวของคุณเองนะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างคือความชัดเจนที่คุณจะชัดเจนกับความรู้สึกในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสนะ อ่า คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ King of Wands เนี่ย เขาอาจจะมีไพ่แห่งความมุมานะหรือความตั้งใจในหน้าที่การงานของเขาในการที่สร้างอนาคตในตัวของเขาก็ได้นะ ในวันหนึ่งที่คุณอาจจะมีไพ่ของการที่ดูแลตัวเองได้ฝ่าฟันต่ออุปสรรค การที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคที่เข้ามาแต่คุณจะเป็นคนที่แก้ไขกับอุปสรรคที่เข้ามาด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่การกลับมาถือในความรู้สึกลึกๆแล้วของเขาอะในตอนเนี้ยเขารู้สึกถึงความเสียใจหรือความโดดเดี่ยวในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งความนิ่งที่คุณนิ่งเฉยชาจากเขา มีคนที่เสียดาย มีคนที่เสียใจ มีคนที่โหยหากับวันเก่าๆวันเดิมๆอยากวนย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เพราะคุณคือคนที่เขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยเคยมีความสุขด้วยกัน ในวันที่เขาทุกข์หรือไม่สบายใจ หรือมีปัญหาความวุ่นวายของเขา เขาอาจจะมีการที่เคยปรึกษากับคุณเคย คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจเขาทุกๆอย่างแก่เขาก็ได้นะ เป็นคนที่เคยปรึกษากันนะครับ มีไพ่ของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์เป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกชาวกุมลัคนากุมนะครับ เป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะมีการที่ดูแลตัวเองนะ เป็นไพ่ของไพ่ใบแรกเนี่ยความมีเสน่ห์การกลับมาอยู่ที่ตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของความนิ่งมากขึ้น ขอดูไพ่ของอดีตที่ผ่านมาของคุณและเขาก่อนนะครับ มีไพ่ของไพ่ King of Swords นะ คุณกับเขาอาจจะมีไพ่ของคนที่ต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์กันหรือเปล่า มีไพ่ของ King of Swords กับ Queen of Swords หรือมีปัญหาที่ไม่ได้เข้าใจกัน หรือการที่มีการที่มีอีโก้ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้นะ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันนะ ในความรักอาจจะต้องมีพลังงานการที่การดูแลและห่วงใยนะครับ เป็นไพ่ของไพ่เก้าถ้วยปัญหาความขัดแย้งอาจที่มีไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือมีไพ่แห่งการที่กับความรู้สึกในตอนนี้มันเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะเป็นพลังงานของความเป็นไฟ ต่างฝ่ายต่างใจร้อนต่างฝ่ายต่าง มีความรู้สึกที่มัน ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่ของการที่มีไพ่ของการปิดกั้น คุณกับเขาอาจจะปิดกั้นบล็อกการมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกันไปแล้วหรือเปล่านะครับ เป็นไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หรือมีไพ่ของความอดทน ความเข้มแข็ง หรือมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะ หรือมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านทหารตำรวจได้การฝ่าฟัน การเผชิญหน้าได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ห้าดาบ การเลิกราการหย่าร้างต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ต่างฝ่ายต่าง มือเหมือนกับความรู้สึกที่มันต่างฝ่ายต่างไม่ได้สนใจซึ่งกันและกัน ไม่ยอมที่ ลงให้แก่กันและกันด้วยก็ได้นะ เพราะมีไพ่แห่งความขัดแย้งที่เข้ามาปัญหาทางด้านอารมณ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ หรือมีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่สามไม้เท้า มีไพ่ของคนที่เอาปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่าก็ได้นะ มีไพ่ของ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำนะ เป็นไพ่ของการที่กลับมาถือความรู้สึกในต่างๆหัวใจดวงนี้ ความรักที่คุณมอบให้กับใครเนี่ยคุณมอบให้เต็มที่แต่มันเหมือนกับความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่าง ที่ไม่เข้าใจก็ได้นะมีไพ่ของไพ่ The World การเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณเติบโตขึ้นทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นในตอนเนี้ยเป็นไพ่แห่งการที่คุณเคยเรียนรู้คุณรู้จักนิสัยใจคอของเขาคุณเรียนรู้ถึงพฤติกรรม นิสัยของเขาแล้วก็ได้นะในสิ่งที่ผ่านมามีคนที่วนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งครั้งแล้วก็ได้หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณถือกำเนิดในจิตวิญญาณการกำเนิดใหม่ในตัวของคุณเองหรือการสิ้นสุดจบเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองมีไพ่แห่งการวนกลับที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้เคลียร์ใจกันก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ Queen of Pentacles ราชินีแห่งความมั่นคงความนิ่งของคุณความมีเสน่ห์คุณมีพร้อมทุกๆอย่างนะคุณมีทั้งสิ่งดีๆมีทั้งเงินทองทรัพย์สินเงินทองของมีค่าในตัวของคุณนะเป็นไพ่ของคนที่วางแบบแผนเก่งในเรื่องการเงินในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่ของ The Magician เป็นไพ่ของคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์มีไพ่ของคนที่ริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเป็นคนที่รักการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเป็นคนที่มีความรู้ในหลายๆด้านในตัวของคุณก็ได้หรือมีไพ่ของคนที่อยากวนกลับอยากหวนคืนกับคนอดีตกลับเข้ามาเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก็ได้มีไพ่ของการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆนะเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับความไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงในความรู้สึกของคนคนหนึ่งก็ได้หรือเป็นฝ่ายคนเก่าๆคนอดีตของคุณเป็นไพ่แห่งความทุกข์ทนทรมานในวันเวลาที่เขาเหมือนกับความรู้สึกตอนเนี้ยมันเหมือนกับความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกกลัวกับความนิ่งของคุณที่อยากที่จะทักทายกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคุณกับเขาอาจจะเคยปิดกั้นบล็อกมีกำแพงกันไปนานแล้วเขาไม่รู้ที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสยังไงกับคุณเพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้เขาอาจที่จะทำให้คุณเจ็บกับเขาไว้เยอะก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของสองไม้เท้ามีไพ่ของไพ่สี่ดาบความนิ่งความเงียบของคุณนะมีไพ่ของจัสติกนะครับความยุติธรรมกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอเป็นไพ่ของชาวตุลลัคนาตุลหรือมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน กฎหมายก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่ชอบจัดระเบียบและวางแบบแผนให้กับตัวของคุณหรือเป็นไพ่ของคำมั่นคำสัญญาที่คนคนหนึ่งผิดคำสัญญากับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้หรือคุณกับเขาอาจที่จะยังตัดกันไม่ขาดเพราะมีเรื่องทางด้านกฎหมาย ด้วยกันอยู่ด้วยก็ได้นะมีไพ่ของการที่มีไพ่ของการกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะเป็นไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งอาจที่จะกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในตอนเนี้ยเหมือนเป็นฝ่ายคุณที่หันหลังให้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วก็ได้เพราะความเจ็บปวดที่ผ่านมามีคนที่ เอาปัญหาเข้ามาในทุกๆด้านในตัวของคุณก็ได้ คุณกลับมาในตอนเนี้ยเหมือนคุณดูมีความมั่นใจขึ้น หรือเป็นไพ่ของความมั่นใจในตัวของคุณเองก็ได้ มองเหรียญที่มีค่าก็คือความมั่นคงในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของการที่เดทจบเลิกราพ่อไม่ไม่ไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความสุขทุกข์เศร้าเสียใจปะปนกันไป แต่คุณจะอยู่ในความเป็นตัวตนของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น รักตัวเองมากขึ้น The Emperor ชาวเมษธาตุไฟหรือมีไพ่ของคนที่มีการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย มีคนที่วางแผนที่จะกลับมาหาคุณด้วยก็ได้นะ เพราะเพราะคุณคือคนที่ดูแลเขาอุปถัมภ์เขาคอยเกื้อกูลเขาเป็นเหมือนพ่อดูแลลูกห่วงใยของกับเขาทุกๆอย่างในการดูแลของคุณนะ คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่เขาทำโอกาสที่ดีที่สุดหลุดมือออกมาก็ได้นะครับ อ่า กับอดีตที่ผ่านมา ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับ เขาทำอะไรอยู่ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะ อ่า ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขา เขาทำอะไรอยู่นะครับ อ่า ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ สามถ้วยนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่คนคนนี้ที่มีไพ่ของการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าอยู่กับการที่เขาจะเลือกสิ่งต่างๆด้วยตัวของเขาเองนะ เป็นการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้เหมือนการที่คนคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ชอบกินเที่ยวดื่มเล่นก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Swords นะครับ คนคนนี้อาจจะมีไพ่ของการฝ่าฟันการเผชิญหน้า ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามหรือการที่เขาอาจจะต้องเคลียร์กับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในตัวของเขานะครับ เป็นไพ่ของเดทจบนะ เป็นไพ่ของการที่เหมือนการที่เขาจะรู้สึกถึงความพลัดพรากและความผิดหวังในวันหนึ่งที่ไปคบกับใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นอาจจะเป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้เอาใจใส่เขา เป็นคนที่สนุกไปเรื่อยๆของเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่ปิดกั้น การบล็อกการมีกำแพง Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะ เป็นไพ่ของคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์นะ เป็นไพ่ของการที่เหมือนคุณกับเขาเคยเป็นคู่คนที่เคยทุ่มเทคุณคนที่เคยฝ่าฟัน เป็นคนที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะ เป็นไพ่ของความพยายามและความตั้งใจมีการ active ในหน้าที่การงานในตอนนี้ของเขาอยู่ด้วยก็ได้ ในสิ่งที่เขาอาจจะเคยจบกับคุณมาหรือการที่เขาอาจจะต้องมีทางเลือกสิ่งต่างๆในตัวของเขานะ มีไพ่ของ The Emperor ชาวเมษนะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาคนนั้นนะที่เป็นไพ่แห่งการที่มองถึงอนาคตในตัวของเขาอยู่ก็ได้ ในความรักอาจจะมีไพ่แห่งการที่มีปัญหา กับความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะ เป็นไพ่แห่งการที่เขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ความโดดเดี่ยว การที่เหมือนกับความรู้สึกที่วาวุ่นและกังวลใจ ในวันที่ไม่มีคุณที่เคียงข้างเขา ที่คอยให้กำลังใจเขา ที่คอยให้คำปรึกษาแก่เขาก็ได้หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดี ในความคิดของเขาอ่ะ เขาคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา ที่คุณเคยเอาใจใส่เขานะครับ เป็นไพ่แห่งการปิดกั้น การมีกำแพง หรือเป็นไพ่แห่งการบล็อกการติดต่อการสื่อสาร มีคนที่กังวลกระวายใจ มีคนที่คิดเยอะคิดมาก คิดวกวน คิดสับสนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ ภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็ง ภายนอกเขาอาจจะดูสดใสร่าเริง มีความสนุกสนานในตัวของเขา แต่ภายในของเขามีเดท และก็มีเก้าดาบ เป็นไพ่แห่งความทุกข์ที่อยู่ในใจของเขาที่ไม่กล้าที่จะบอกใครให้ได้รับรู้ เพราะกับสิ่งที่เขาเป็นคนที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพังทลายลงไปด้วยมือของเขาเองนะครับ เป็นไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน หรือมีไพ่แห่งการที่คุณคุณเคยช่วยเหลือในเรื่องการเงินแก่เขาด้วยก็ได้ หรือคุณเป็นคนที่เคย support แก่เขาก็ได้ หรือการกลับเข้ามาคราวนี้อาจจะมีไพ่แห่งการที่กลับเข้ามาขอความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่ Two of Cups สองถ้วยเนี่ยความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเต็มเต็มเติมเต็มในสิ่งที่เคยดูแลในความรู้สึกซึ่งกันและกัน คนคนนี้อยากกลับเข้ามาเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังและเสียใจในการกระทำของเขาในคำพูดคำจาของเขาอีกแล้วก็ได้นะ เพราะในความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นคนที่จะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง กับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณเสียใจ ในตอนนี้ในความรู้สึกของเขาก็เสียใจไม่แพ้กับคุณนะ มีไพ่แห่งการเดินหน้าการ take action การ take action อีกครั้งหนึ่งของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างความเสมอต้นเสมอปลาย จะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The Hierophant เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคำอธิษฐานขอพรของคุณ หรือเข้าไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกลับมาเป็นดังเดิมก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ ด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงขอพร นำคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เรียนรู้แล้วเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เป็นไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งที่ในความในตอนนี้อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับอ่า ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้ม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีไพ่ของเก้าดาบนะ เออ มีพลังงานของความเครียดความกดดันนะ นะ มีไพ่ของไพ่ควี King of Wands นะ อ่า มีไพ่ของการที่มีคนที่คิดเยอะคิดมากที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เหมือน เหมือนเป็นฝ่ายเขาที่รอโอกาสที่ได้ทักทาย กลับเข้ามา เป็น คนที่ ทุ่มเทกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เพราะมีไพ่ของ Queen of Pentacles นะ คุณคือสิ่งดี The Lover ห้วงแห่งความรัก มีไพ่ของการที่เป็นครอบเป็นครัวกลับมาพูดถึงเรื่องอนาคต ปรับความเข้าใจสร้างครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีที่เขาทำสิ่งที่ดีหลุดมือออกไปนะ มีไพ่ของ Two of Cups มีพลังงานของแปดเหรียญ มีคนที่แอบสืบแอบส่องแอบมองอยากทักทายอยากติดต่อ หรือเป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่ อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่มีการ move on กับปัญหาที่ผ่านมาการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจ ในวันหนึ่งที่คุณดูแลเขาในวันหนึ่งที่คุณห่วงใยเขา เขาไม่กลับไม่เคยหันกลับมามองซึ่งกันและกัน ในวันเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง ในวันที่คุณมีความมั่นคง ในวันที่คุณมีเสน่ห์ ในวันที่คุณมีพร้อมทุกๆอย่าง มีคนที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ทุ่มเทกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีไพ่ของคนที่อยากกลับเข้ามาขอโทษ ขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะมีไพ่ของ Queen of Swords คุณเป็นคนที่จะตัดสินใจและทางเลือกในเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองนะครับ อขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ ในสรุป มีไพ่ของเก้าเหรียญนะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่าง การโฟกัสของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่น และมีความพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณนะ มีไพ่พลังงานของไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับ เป็นไพ่ของการที่สิ่งที่แตกหักไปแล้ว ความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ ถ้ากลับเข้ามาอีก มันยังมีความรู้สึกที่หวาดระแวง และความรู้สึกที่ไม่มั่นใจนะ มันในความรู้สึกนะ มีไพ่พลังงานการลังเล การตัดสินใจ การรักพี่เสียดายน้องก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของเก้าดาวนะ เป็นไพ่ของการที่ยังมีคนที่เครียดกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณ เป็นไพ่ของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสกะคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้ คนคนหนึ่งอ่ะ ถ้าคนที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นคนที่ห่วงใย เป็นคนที่ดูแล เป็นคนที่เกื้อกูล เป็นคนที่สนับสนุนคุณในทุกๆด้านนะ เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอ หนึ่งดาว ความจริง ความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า มีไพ่แห่งความเคลียร์ใจ ด้วยความชัดเจนของคุณ อุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใด ท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยปัญหาและอุปสรรค คุณจะสามารถผ่านกับปัญหาและอุปสรรคไปได้นะครับ เป็นไพ่ของ King of Wands มีไพ่ของหกถ้วยนะ คนเก่าๆ คนเดิมๆ เครียด วาวุ่นกังวลใจ อยากกลับเข้ามาเป็น คนที่ เข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณคือคนที่พิเศษที่สุด คุณคือ ดี เอ็ม Place สำหรับเขา คุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดนะ แปดเหรียญ คุณจะดูถึงความตั้งใจและความทุ่มเท มีไพ่ของเดวิลเนี่ยอาจจะต้องระวังพลังงานของความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือมีไพ่ของคนที่หลงไปนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่จะกลับเข้ามาเหมือนหวงคุณหึงคุณในทุกๆอย่าง ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่แอบหึงคุณอยู่ด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของสิบเหรียญความมั่งคั่ง ความมั่นคงในเรื่องการเงินนะ มีไพ่ของความทุ่มเท ความพยายาม หรือมีไพ่แห่งการที่คุณพยายามทำในหน้าที่การงานของคุณความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นการแบกกับภาระกับสิ่งต่างๆในตัวของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความพยายามและทุ่มเท ถ้ากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณจะดูถึงความทุ่มเทและความพยายามของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะ มีไพ่ของคนที่มีความมั่นคงสิบเหรียญนะ เป็นไพ่แห่งการที่มีแปดเหรียญความ การที่โฟกัสถึงเรื่องการเงินในตอนนี้ของคุณอยู่นะ มีไพ่ของเจ็ดเหรียญการทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างมีไพ่ของการเงินที่ดีในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นไพ่ของการที่มองถึงความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองการลงทุน ต่างๆกำลังที่จะ เข้ามาให้กับคุณนะ อของชาว ธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของคนอดีตอยากกลับมาขอโอกาสเป็นคู่คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอของชาวธาตุไฟ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุ ไฟทุกๆท่านนะครับ